สวัสดีค่ะ วันนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุด หัวหน้าส่วนราชการ และกำลังพลกองบัญชาการกองทัพไทย เข้ารับฟังการบรรยายถ่ายทอดประสบการณ์การทำงานของผู้บังคับบัญชาระดับสูง ในวาระเกษียณอายุราชการ ประจำปี 2567 ของกองบัญชาการกองทัพไทย โดยมีรองผู้บัญชาการทหารสูงสุด และรองเสนาธิการทหาร เป็นผู้บรรยายในวันนี้ค่ะ
เราต้องเป็นคนที่มีความอ่อนตัวสูงสุด ก็ต้องวางแผนให้ละเอียด และต้อง timing ต้องได้เป๊ะ ที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็ขอให้เครดิตกับน้องๆที่เคยทำงานร่วมกันมาทั้งในสขและน้องๆที่เอ่ยนามไปแล้วและไม่ได้เอ่ยนามนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้จากน้องๆเป็นผู้วิพากษ์ พี่เป็นเพียงผู้กำกับดูแลหรือวางแผน
ชั้นยศร้อยเอกครับ ได้มีโอกาสติดตามเสด็จไปที่สหรัฐอเมริกานะครับไป ถวายรักษาใน ขณะที่ท่านไป พระราชกรณียกิจนะครับ เราจะต้อง นึกอยู่เสมอว่า เราจะต้องดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับต้องปกป้องแล้วก็เชิดชูนะแล้วก็การปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บัญชาโดยเคร่งครัดครับ
จะต้อง ดูแล ลูกน้อง ดูแลผู้ใต้บัญชาเพื่อนร่วมงานอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ คนนี้หมายถึงนอกจากผู้ใต้บัญชาแล้วเนี่ยก็ยังมี รวมไปถึงครอบครัวด้วยนะครับก็ต้องดูแลให้มีความสุขด้วยกันทุกฝ่าย แล้วก็ความเป็นอยู่เลยนะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งแห่งหนอะไรก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบในการ ทำงาน
แต่ท่านเชื่อไหมว่าพอถึงวัยผม 59 สิ่งที่เราภูมิใจที่สุดก็คือว่าสิ่งที่เรามอบส่งต่อให้กับ generation ต่อไป ในมุมของผมก็คือถ้าเป็นพ่อแม่คือลูกของเราหรือหลานของเรา ในมุมของผู้บัญชาก็คือพวกท่านนะครับถ้าท่านทำได้ดีท่านทำได้ดีกว่าผมท่านทำได้ดีกว่าคนที่ผ่านก้าวผ่านมาอันนั้นคือความภูมิใจนะครับก็ขออนุญาตตบมือให้กับท่านรองสุเทพด้วยครับ
ขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกัน ขอบคุณที่เธอไม่เคยปล่อยฉันไว้เพียงลำพัง ในโลกที่มันช่างโหดร้าย ขอบคุณชีวิตที่เคยมีเธอ ขอบคุณทุกครั้งที่เธอกอดฉันไว้ด้วยหัวใจ ให้รู้ว่าความรักแท้นั้นเป็นอย่างไร